นี่ผากิฟเพนมาครับ ไปหาหมอเรียบร้อยก่อนนี่ราชานนท์ครับกิฟเพนครับนี่ มาแล้วครับดินเนื้อทองครับหรือว่าเชียงน้อยร้อยล้านครับ นี่ครับ วันนี้ก็เจอกับก้องธรณีครับสันติอุบล116ครับเอามานี่หัวหน้าค่ายมาเองวันนี้ มาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับ ศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่18 มกราคม 69นะ คู่แรกวันนี้ก็เปิดหัวด้วย127 ปอนด์เลยครับสิงห์พยัคฆ์ครับศักดิ์กิติเมืองสตูล127มา 127.2 ผ่านเรียบร้อยครับ เขาเจอกับชาตินักรบโรงเรียนกีฬาแม่สอดครับมา127พอดี ส่วนคู่ที่2ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมครับ123ตามพิกัดส่วน F35 ราชานนท์เมื่อกี้สอบถามทีมงานแล้วเกินอยู่ประมาณ1 ปอนด์นะฮะ ส่วนคู่รองนี่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้ม120สอบไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะ120พอดีส่วนมังกรบูมเล็กเซียนก็120คู่เอกวันนี้ก็เชียงน้อยร้อยล้านครับเหล่าโชคเจริญราชสีห์แหม่เฮ้ยสีเสื้อสุดยอดหรือว่าไอ้ดินเนื้อทองเก่านะวันนี้ก็เจอก้องธรณีสันติอุบล ไอ้ดินเนื้อทองก็มา116ส่วนก้องนี้นี่ก็เกินอยู่มาสักปอนด์หนึ่งนะฮะ ส่วนคู่ห้าก็ซุปเปอร์เจ๋งก็เจอเกียรติศักดิ์ศรี120 ปอนด์ คู่หกก็เพชรภูเงินเจอกับเจ้าทศกัณฐ์ก็100 ปอนด์ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้ครับเอามวยรักมวยชอบเลยคู่แรกนี่จัดมาที่สิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูลนะก็ถือว่าอาวุธหลากหลายกว่าครบเครื่องกว่านะฮะ ส่วนคู่สองนี่เคยปะทะกันมาแล้ววันนั้นดูแล้ว น่าจะF35 น่าจะได้รับชัยนะแต่ว่ากรรมการมองว่ายอดนาทีดีกว่าวันนี้ก็ผมยังชอบอยู่ที่ F35 ราชานนท์ครับวันนี้น่าจะบูสนุกอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคู่รองในการศักดิ์เล็กกับมังกรแม่ศักดิ์เล็กนี่ก็เก๋ากึกนะนี่ก็เข่าล็อกรัดมาตีเหนียวมังกรนี่ก็เปิดประเภทเปิดเกมนะ ต้นผมดูว่าศักดิ์เล็กน่าจะดูดีกว่าถ้าหมดก็หมดปลายนะวันนี้ยังชอบที่ศักดิ์เล็ก ส่วนคู่เอกในรายการวันนี้แม่เชียงน้อยร้อยล้านเลยดินเนื้อทองนี่ประเภทมวยเปิดเกมบู๊ล้างผลาญนะ ส่วนก้องธรณีนี่ก็ครบเครื่องนะ สภาพร่างกายดูแล้วดูดีทั้งคู่ แต่วันนี้ผมดูว่าก้องธรณีสันติอุบลน่าจะเก็บชัยไปได้อ่ะมวยรักมวยชอบ วันนี้นะ
ทีเด็ดวันครูทีเด็ดวันครู
สิงห์พยัคฆ์ F35 แล้วก็ ก้องธรณี3ตัว
ทีเด็ดวันครู3ตัวครับ
สิงห์พยัคฆ์ F35 แล้วก็ก้องธรณีนี่คือมวยรอบเช้านี้ครับนี่ยังอยู่กันครบนะครับนี่โย หน้ากระดงหน้ากระดานยังอยู่ครบนี่เดี๋ยวสิแก้วพงก็ยังอยู่ครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนล่ำลาไปก่อนเช้านี้ครับเดี๋ยวรอน้ำมวยสักเสร็จอีกหลายคนนะลาไปก่อนสวัสดีครับ